สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีพบกันอีกครั้งนะครับผมยินดีมากที่กลับมารับใช้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราก็จะได้พูดคุยในเรื่องราวของดวงชะตาปีหน้านะครับวันนี้ก็จะมีรายละเอียดเยอะหน่อยก็คุยกันแบบภาษาดวงขุมทรัพย์อาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์มาก็คุยกันในสไตล์อาจารย์มงกุฎเนาะเรื่องราวของชาวราศีมิถุนคือหัวข้อของเราวันนี้นะครับดวงปีหน้านะครับ2022 ชาวราศีมิถุนจะเป็นยังไง ปีที่แล้ว 2021 นะเราก็จะพบว่าตำแหน่งดาวสำคัญสำคัญที่ชี้มายังราศีมิถุนเนี่ยก็ค่อนข้างหนักหนาอยู่นะครับเนื่องจากว่าถ้าวัดตามอำนาจของวิบากกรรมคือดาวพระเสาร์เนี่ยตัวราศีมิถุนเองก็โดนไปเยอะนะครับโดนไปเยอะโดนไปมากเพราะว่ามันจะต้องรับมือกับเรื่องกระทันหันไม่ได้วางแผนไว้ก่อนประกอบกับมีดาวอังคารนะครับเข้ามาขยำขยี้เพิ่มเข้าไปอีกก็บรรยากาศแบบนี้ทำให้ปีที่แล้วเนี่ยพวกเราก็หนักกันมากนะครับชาวราศีมิถุนแต่เป็นข่าวดีในปี 2022 นะครับก็ตามหลักโหราศาสตร์อินเดียเนาะ Vedic Astrology แล้วก็พบว่าดาวอังคารเนี่ยก็ไม่อยู่แล้วนะครับดาวอังคารก็ไม่อยู่ในราศีมิถุนที่จะมีปฏิกิริยาอะไรเยอะแยะแต่ว่าดาวพระเสาร์เนี่ยก็ยังมีปฏิกิริยาอยู่นะแต่ว่าปฏิกิริยาในที่แห่งนั้นเนี่ยเมื่อเราไปดูชาร์ตโดยละเอียดนะโดยละเอียดมีถึง16ชาร์ตนะเราก็มองเห็นข้อมูลว่าชาวราศีมิถุนเนี่ยจะพบสิ่งที่ดีงามอยู่เรื่องหนึ่งนะครับก็คือในการงานในหัวข้อการงานของชาวราศีมิถุนเนี่ยผู้ใดที่ได้ตกลงร่วมทำงานกับหุ้นส่วนกับพันธมิตรนะครับมีการร่วมมือกันทำธุรกิจนะชาวราศีมิถุนจะได้รับลาภนะจะได้รับเงินทองสมบัติจะได้รับผลกำไรอย่างดีจากพระศุกร์และพระเกศจะได้รับของดีจะมีผลลัพธ์ทางการค้าการขายที่ดีอันนี้คือชาวราศีมิถุนนะครับก็เกิดตั้งแต่ 15-16 มิถุนายนอันนี้แล้วแต่ห้วงเวลานะครับ 15-16 มิถุนายนก็ไปจนถึงประมาณ 15-16 เดือนถัดไปก็คือเดือนกรกฎาคมคนพวกนี้สุริยเทพจะอยู่ในราศีมิถุนหรือใครจะไปยึดถือเอาลัคนามาคุยก็ได้พอๆกันนะครับแต่ถ้าเป็นทางโหราศาสตร์อินเดียเนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับองค์พระสุริยเทพอย่างมากนะครับชาวราศีเมถุนเนี่ยในเรื่องของการงานก็ต้องบอกว่า คุณไม่ควรทำงานคนเดียวลำพัง คุณไม่ควรอยู่คนเดียว คุณไม่ควรทำงานคนเดียว คุณไม่ควรที่จะปล่อยให้กิจการองค์กรธุรกิจมันอยู่คนเดียว ต่อให้ธุรกิจของเราเล็กขนาดไหนนะครับ เป็นแม่ค้าร้านตลาดขายของคนเดียวลำพังก็ได้ แต่ถ้าคุณเป็นชาวราศีมิถุนเนี่ยนะ ในดวงเนี่ยมันบอกว่ามันต้องมีผู้ช่วย มันต้องมีคนมาร่วมทำธุรกิจ ร่วมอย่างเบาๆเนี่ยก็คือเราจ้างคนมาเพิ่ม ถือว่ามีคนมาร่วมกันทำงานแล้วนะ จ้างคนมาเพิ่ม ร่วมเข้มข้นขึ้นไปอีก ก็คือเงินเขากับเงินเรามารวมกันลงขันกัน แล้วก็ทำธุรกิจ ถ้าร่วมแบบรุนแรงกว่านี้ขึ้นไปอีก ก็คือชาวราศีมิถุนเนี่ยนั่งเล่นหุ้นอยู่บ้านเนี่ยเป็นดวงที่เหมาะอย่างยิ่งนะครับ ก็คือเราเอาเงินเราไปซื้อหุ้นใช่ไหมครับ ในตลาดหลักทรัพย์เป็นส่วนร่วมในทุนในเงินที่เขาจะต้องใช้ทำธุรกิจ ก็ถือว่าเราได้ทำธุรกิจนั้น ถือว่าเราได้ร่วมธุรกิจนั้นด้วยนะครับ ในปี 2021 ที่ผ่านมาเนี่ย ไอตัวดาวอังคารเนี่ย มันรบกวนอยู่ ดาวพระเสาร์ก็ยังไม่ได้ส่งกำลังในชาร์ตรายละเอียด detail ลึกๆ ก็หาชาร์ตดีๆที่มันจะส่งกำลังเยอะๆ ก็มันยังไม่ค่อยจะดีนะครับ แต่พอมาปี 2022 ชัดเลยนะ เหมือนกับว่าทะลุและปลุโปร่งไปแล้ว เพราะว่าชาร์ตต่างๆเนี่ยไม่มีตัวติดขัดเลยนะครับ เพราะนั้นผมก็มั่นใจที่จะเรียนรับใช้พวกเราชาวราศีมิถุนว่า ถ้าหากจะลงทุนอะไร อย่าได้เอาเงินของตัวเองคนเดียวไปลงทุน จงไปตามหามิตรสหาย พันธมิตร หุ้นส่วนกัลยาณมิตรนะตามหาคู่หูของคุณ แล้วก็รวมทรัพย์รวมตังค์กันทำธุรกิจ ถ้าคุณไม่อยากรวมเงินรวมทรัพย์กับใครอยากโซโล่ทำคนเดียว ก็จงจ้างคนเถิด จงจ้างลูกน้องผู้ช่วยมาเถิดนะมาช่วยกันทำงานคุณก็จะดีกว่าเดิม ถ้าคุณไม่อยากจ้างคนอีกปวดหัว คุณจงควักเงินของคุณซื้ออุปกรณ์ดีๆเถิดนะคุณต้องใช้อะไรในธุรกิจคุณไปซื้อมาเลย แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง เพราะดวงดาวในนี้บอกเลยว่ามันจะต้องได้รับผู้ช่วยคนสำคัญนะครับ ต้องได้รับผู้ช่วยคนสำคัญ ซึ่งตาม timing นี้ก็ควร action ตั้งแต่สงกรานต์ปี 2022 นะครับ ไปจนถึงเดือนกรกฎาคม 2022 เนี่ย ถ้าคุณทำสิ่งเหล่านี้ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีงามมากๆ นั่นคือเรื่องดวงการงานของชาวราศีมิถุนนะครับ ชาวราศีเจมินายเนาะ ก็จะเห็นชัดได้ว่ากระบวนการพลังสำคัญ เราจะต้องมีสิ่งใหม่ๆ เราจะต้องร่วมธุรกิจร่วมการค้ากับผู้คนนะครับ ก็จะได้รับสิ่งใหม่ๆ แต่พอมาพูดถึงดวงของความรักนะ พอเราไปพูดถึงดวงความรักเนี่ย ชาวราศีมิถุนเนี่ยมีดาวเนื้อคู่นะครับ มีดาวพระเจ้าของเนื้อคู่หรือรักแท้ สถิตยะอยู่ในราศีมิถุน เพิ่งจะมาเดือนธันวาที่ผ่านมานี้เอง เพิ่งจะเข้ามานะครับ ในเดือนธันวาที่ผ่านมานี้เอง ในเดือนธันวา 2021 ขยับปุ๊บดาวขยับปุ๊บชาวราศีมิถุนเนี่ยแรงดึงดูดที่จะได้เจอคนที่ใช่ที่เป็นเนื้อแท้และเป็นความรักแบบดีดนิ้วนะไม่รู้ว่าจะมีเม็ดอัญมณีในนี้หรือเปล่าดีดนิ้วนะถ้าเป็นเทนอสนี่ดีดนิ้วปุ๊บคนหายไปครึ่งจักรวาลแต่ถ้าเป็นชาวราศีมิถุนเนี่ยดีดนิ้วปุ๊บเนื้อคู่มาใกล้ๆเลยมาตรงหน้าเลยนะครับอันนั้นก็เป็นพลังงานแรงดึงดูดที่เรียกว่าสูงสุดชาวเจมีไนน์ชาวราศีมิถุนตั้งแต่ธันวาคมเป็นต้นไปนะถ้าใครโสดอยู่เชื่อว่าต้องเจอคนที่ใช่และอย่าลังเลกับความรักที่มันพัฒนาเร็วเหลือเกินอย่าลังเลอย่าไปกลัวมันมากนะครับแต่ผมให้เคล็ดลับอันหนึ่งกันเจ็บไว้ความรักพัฒนาเร็วได้ความชอบกันความรู้สึกถูกใจกันไม่จำเป็นต้องช้าแต่ถ้าเราไปเจอคนมีศีลห้าครบก็สบายใจได้เลยนะถ้าเราไปเจอคนศีลห้าไม่ครบนะรักษาศีลไม่ได้ก็ขยับไว้สักครึ่งใจก่อนเพราะว่าคนไม่มีศีลยังไงเราอาจจะต้องเจ็บปวดเพราะความบกพร่องของศีลของเขาเดี๋ยวมันจะลุกลามไปที่ชีวิตแน่นอนนะครับอันนี้คาถากันเจ็บถ้ามีศีลมีธรรมดีก็ไม่ต้องไปลังเลมากนะครับอย่างน้อยเขาไม่โกหกเราแหละอย่างน้อยเขาไม่มาเพื่อเงินเพื่อทองเพื่อชิงทรัพย์เราแหละเนาะอย่างน้อยเขาก็ไม่ทำร้ายเราแล้วก็ไม่สามารถที่จะมึนเมาขาดสตินะครับในเรื่องความรักชาวราศีมิถุนก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่จะได้พบเจอกันแล้วก็รุนแรงรวดเร็วนะคนที่มีคู่แล้วแนะนำเป็นอย่างยิ่งเวลาดวงดาวสถิตอยู่ใน ตำแหน่งราศีมิถุนและมีดาวชุดนี้เข้ามาเนี่ยควรปรนเปรอ ควรปรนเปรอควรจัดหาควรซื้อบรรดาเสื้อผ้าอาภรณ์นาฬิการองเท้ากระเป๋าแม้กระทั่งรถยนต์อันใดที่เรียกว่าเครื่องประดับอันใดที่เรียกว่าบุคลิกภาพอันใดที่จะเปลี่ยนให้แฟนเรานั้นดูหนุ่มขึ้นดูสาวขึ้นดูแต่งตัวสวยขึ้นดูหน้าเนียนขึ้นจงปฏิบัติจงซื้อจงลงทุนเพราะว่าตามดวงดาวนั้นหมายถึงการพบรักครั้งใหม่ถ้าคนโสดเขาก็ได้ไปเจอเนื้อคู่คนไม่โสดมีคู่แล้วคุณต้องเปลี่ยนคนเดิมที่เป็นความรักของคุณนั้นให้เป็น new one เลยเป็นคนคนใหม่ขึ้นมาโดยเครื่องแบบเครื่องแต่งกายนะครับผิวพรรณตัดผมทรงใหม่นะสีสันจะไปย้อมทำไฮไลท์ตรงไหนก็ตามสบายอย่าให้เรารู้สึกว่าแฟนเราแก่ลงแก่ลงทุกวัน นะครับให้เขา look younger นะครับส่วนตัวคุณเองคุณจะทำด้วยก็ดีนะครับแต่ตามเกณฑ์ดวงแรงดึงดูดที่จะมาเจอคุณเนี่ยมันจะเป็นพลังชุดใหม่ถ้าคุณไม่ทำจำกุดบอกไว้เลยนะ ถ้าคุณไม่ทำแรงดึงดูดที่มันบังคับให้พบสิ่งใหม่นี้มันอาจจะทำให้คุณเจอคนอื่นทั้งที่คุณมีแฟนแล้วแต่แรงดึงดูดนี้คุณไม่ได้ไปกดลงใส่ลงที่คนปัจจุบันคือแฟนของคุณนะมันก็จะไปบังคับดึงดูดให้เกิดงอกขึ้นมาเป็นคนที่3คนที่4คนที่5ตอนนั้นคงปวดหัวนะคงวุ่นวายหัวใจน่าดูเพราะว่าความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของคน2คนนะมันไม่ใช่เรื่องของคน3คนนะครับก็เตือนกันไว้บอกกันไว้ in detail เป็นแบบนี้เลยนะครับชาวราศีมิถุนแน่นอนครับเรื่องรักกับเรื่องเงินจริงๆก็ไปด้วยกันนะไม่มีตังค์บางทีความรักก็ดูแลกันยากในเรื่องการเงินเนี่ยเราพบข้อมูลนะครับว่าสิ่งที่จะได้รับมาจากอิทธิพลเนื่องจากดาวพระเสาร์นะครับดาวพระเสาร์ที่กำกับเมืองกำกับโลกอยู่ในเวลานี้เนี่ยไปเอฟเฟกต์กับชาวเจมินายชาวราศีมิถุนเพราะนั้น เรื่องการเงินเนี่ยจะต้องใช้อย่างระมัดระวังมากจะต้องคิดจะต้องมีความระมัดระวังในการจับจ่ายใช้สอยอย่างมากถ้าคุณไม่คิดถ้าคุณใช้จ่ายไปแบบว่ามีความหวังปะปนไปกับการซื้อหวังว่าเดี๋ยวมันจะได้คืนหวังว่ามันจะคุ้มหวังว่ามันจะดีอันนี้คือมีโอกาสนะครับเสียหายได้เวลาพระเสาร์ก็ดีพระศุกร์มีปฏิกิริยาไม่ดีกับดาวการเงินชาวราศีมิถุนตอนนี้ได้รับผลนะครับตั้งแต่ปี 2022 ตั้งแต่สงกรานต์ไปก็จะได้รับเอฟเฟกต์ตรงนี้แบบเต็มๆทีนี้ทำยังไงให้เราใช้จ่ายแบบไม่เสียหายนะครับเนื่องจากว่าดาวศุกร์เอฟเฟกต์มาค่อนข้างแย่นะครับแต่จูปิเตอร์ดาวพฤหัสเอฟเฟกต์มาดีแปลว่าคุณจะต้องศึกษาสิ่งที่จะซื้อและอย่าไปกลัวของที่มีราคาแพงอย่าไปกลัวของที่มีราคาสูงอย่าไปกลัวของที่มันดูทนทานแต่แพงกว่า นะครับเพราะว่าถ้าจูปิเตอร์ชี้มาทางนั้นคุณศึกษาแล้วมันก็คือของชิ้นนี้แหละศึกษาแล้วมันก็คือบ้านหลังนี้แหละศึกษาแล้วมันก็คือเสื้อผ้าชุดนี้แหละก็จงซื้อไปเลยแต่ต้องผ่านการศึกษาไตร่ตรองทำการบ้านมาก่อนแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าไม่ไตร่ตรองไม่ทำการบ้านมาก่อนชาวราศีมิถุนการใช้จ่ายการเงินเนี่ยมีแต่จ่ายออกเพราะความไม่รู้ความไม่ละเอียดแน่นอนนะครับชาวราศีมิถุนนะครับความรักดีนะแล้วก็เรื่องการงานก็อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับสุดท้ายนี่ต้องเรียนอย่างนี้ว่า ชาวราศีมิถุนจากเดิมนะครับที่ได้รับอิทธิพลค่อนข้างวุ่นวายก็ปีนี้ก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นทะลุปูโป่งผมอยากให้ชาวราศีมิถุนได้ในทางฮินดูนะในทางความเชื่อเรื่ององค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าคุณได้มีโอกาสบูชาองค์พระแม่ศักตินะครับพระแม่ศักติก็คือเทวีที่เป็นผู้หญิงนะครับเทวีที่เป็นผู้หญิงได้แก่พระแม่มหากาลีนะครับพระแม่มหากาลีพระแม่อุมาเทวี นะครับพระแม่สรัสวตีพระแม่ลักษมีพระแม่อดิศักติก็จะมีอีกหลายๆพระนามหลายๆชื่อนะครับรวมทั้งหมดเลยนะครับรวมทั้งหมดก็ไปบูชาพระแม่ปารวตีพระแม่ศรีมหากาลีหรือคุณวัดแขกศรีลมที่กรุงเทพก็พระแม่อุมาเทวีขอพรท่านว่าขอให้ตัวเรานั้นใช้จ่ายอย่างไม่ผิดพลาดแล้วก็รักแท้ที่มาถึงนั้นก็ขอให้ไม่มาพร้อมกันขอให้คนที่เป็นรักแท้ที่ตามดวงดาวมันดึงดูดเนี่ยเอาคนที่เข้มข้นที่สุดมาคนเดียวเข้าวินคนเดียวที่เหลืออีก3ปี5ปีค่อยโผล่มาก็ได้อย่ามาพร้อมกันเพราะว่าคุณจะสับสนไม่รู้จะเลือกใครนะครับก็อธิษฐานบอกพระผู้เป็นเจ้าได้ว่าให้ความรักนั้นชัดเจนนะครับโอเคครับท้ายนี้อาจารย์มงกุฎก็ขออวยพรให้ชาวราศีมิถุนทุกคนทุกท่านนะได้รับสิ่งดีงามใช้จ่ายน้อยๆสิ่งใดจ่ายไปแล้วก็ขอให้คุ้มคุ้มคุ้มคือได้คืนแล้วก็ได้ประโยชน์ตามที่จ่ายนะครับเรื่องความรักนี่ปังสุดๆแล้วนะดีงามสุดๆนะฮะน่าอิจฉามากส่วนเรื่องการงานก็เข้าที่เข้าทางไปตามลำดับก็ระวังตัวนิดนึงว่าตัวเราอย่าทำงานโดยลำพังแค่นั้นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับอย่าลืมว่าเราควรรู้ว่าคนรอบข้างเราดวงเขาจะเป็นยังไงเราก็อย่าฟังแต่ราศี episode เฉพาะของเราเนาะฟังของเพื่อนๆคนรักรอบๆตัวฟังให้ครบเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ episode หน้าครับสวัสดีครับ